สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่รายการ Top 10 GameReview แล้ววันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมในเซิร์ฟของ เซิร์ฟชื่อเซิร์ฟอะไรไม่รู้นะเป็นเซิร์ฟที่มันสามารถมี texture pack นะ แล้วก็ GM ไม่ก็ส้นกดส้นตีนมากเข้ามาดูนะฮะ อย่างเราจะเปิดกิจกรรมภายในไม่กี่นาทีนี้นะครับ อดใจรอนิดนึงครับ งั้นเราเปิดให้เขาเข้าห้องกันก่อนเลยดีกว่า มาดูกันนะ กิจกรรมก็บอกไว้ไปแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้เป็นเซิร์ฟมา ตัว GM นี้นี่คือ GM นะ GM ของทางเซิร์ฟอะ เขาชอบกวนส้นตีนเนี่ยแบบมาแล้วก็เปิดประตูเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้ แต่เรากดบอกว่า ถ้าเกิดใครโกงอะไรทำนองนี้ อย่างเงี้ยเขาตีกันอะไรทำนองนี้ ผมก็จะไม่ให้เขาแข่งนะ พร้อมแล้วก็ ไปกันเลย ออกแล้วครับ เอาสตาร์ทตัวกันแล้วอ่ะมีอยู่3 4 5 คนเองอะแล้ว GM มาด้วยฮะ สวัสดีครับทีมงานอีกคนหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ใครนะฮะ โอ้ เยอะมาก
แชมป์
ตอนนี้จะกิจกรรมอยู่ครับจะพูดมากครับปุบปากภาษาสัตว์
แชมป์แชมป์
โอเคครับ เราก็ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มาดู GM ของทางเซิร์ฟแล้วเขามาเล่นด้วยนะ ไม่รู้เขาได้เปล่า ไม่ใช่มีคนบินไปถึงตรงนู้นนะฮะ ใครบินนี่แล้วก็บอกว่าโอ๊ตได้ของหรือว่าอะไรทำนองนี้ นี่อย่างเงี้ย GM ครับ งงครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ มีคนทักมาครับ แป๊บนึงครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไปครับ กิจกรรมช่วงแรกของเรา ถ้าเกิดมีใครผ่านก็จะเข้าไปสู่รอบต่อไปนะ เพราะกิจกรรมมันห่วยแตก เพราะตอนนี้ เซิร์ฟเรามีอยู่ไม่กี่คน แล้วก็แม่งคัดใหม่อ่ะ มีอยู่ไม่กี่คนเองนะ ที่อยู่ในการเล่นของเรานะฮะ ด่วนครับ ด่วนครับ ผมจะได้คลิปครับ โอ้โห ดู GM ครับ GM ของกูขี้เกียจเดิน กูจะบินครับ เดี๋ยวดูกันนะ ถ้าเกิดเขาบินอีกทีแล้วก็อดละ อดได้ของหรือว่าทำนองนี้ แต่ GM เขาไม่เอาครับ เขามาเล่นเฉยๆครับ ดูจะมีใครผ่านไหมครับ ไม่มีใครผ่านก็ไปต่อรอบต่อไปนะฮะ มีอยู่3คนเนี่ยฮะ สนุกแบบ อาจจะ <laughs> วันตอนนี้ในเวลาตอนนี้ก็เวลา 10:20 น. 4 ทุ่ม หมายถึง4 ทุ่มแล้วนะ แต่เราจะไม่ไปเล่นไง เล่นเดี๋ยว GM หาว่าแม่งบินมาเนี่ย เอาอะไรทำนองนี้ โอ้ยโอ้โหเจ็บ ใครไม่อะไรมานักหนาครับ รำคาญนะครับ โอ้ ให้มันอยู่คนเดียวแหละ โอเคมาดูกันนะเดี๋ยวไอโคเฮียมันจะใช้ไหนนะ ใช้ลูกตาเอนเดอร์ปล่อยแม่งครับ มีกฎเขาบอกใช้ลูกตาเอนเดอร์ได้แล้วแต่คุณเนี่ย มาดูกันนะ มาแล้วคนหนึ่งอ่ะGM ครับ GM ช่วย GM ครับ GM จะยิงครับ GM ครับ GM เล่นไรอ่ะ มาดูครับอ้าวคนใช้ลูกตาเอนเดอร์ยังตกครับ นั่นนะนี่ดูขั้นเทพ ขั้นเทพเล่นเดี๋ยวยิงทิ้งครับอ้าวงูครับ ตายไปยังครับตายเรียบร้อยครับจบชีวิตครับ มาดู GM เล่นกันนะ นั้นก็ไปต่อกัน part หน้า part นี้ขอ see you again yesterday ครับ ต้องรับ PP ด้วยครับไม่รับไม่ได้ครับบ๊ายบายครับ